สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มื้อนี้แอดจะพาไปติดตามเซียนใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซียนจากบ้านผืออุดรธานีค่ะ เพิ่นเป็นเซียนที่เฮ็ดเลขมาโดนแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าบ่เข้าบนก็เข้าล่างนะคะ เลขของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ได้ลงหลายช่องคือกันนะคะ ช่องของแอดเพิ่งเอามาลงครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็ไปติดตามรับชมรับฟังไปติดตามดูตัวเลขแนวทางเลยค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเซียนนะคะ เป็นเซียนจากบ้าน บ้านผือนะคะ บ้านผืออุดรธานีค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้เป็นนักคำนวณตัวเลขแนวทางมาโดนแล้วนะคะ เลขเพิ่นนี่สิบ่มีหลุด ไม่บนก็ล่าง ไม่บนก็ล่างนะคะ อย่างนี้ตลอดนะคะ งวดที่แล้วมันเข้าตัวกลับเพิ่นว่า เพิ่นให้แปดหกมันออกหกแปด จะเป็นจั่งซี้ตลอดไปนะคะท่านผู้ชมเลขเพิ่นสิบ่มีหลุด แต่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งเซียนบ้านผือนี่นะคะเซียนบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่ เพิ่นได้คุยกับแอดตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ได้คุยกับเพิ่นขอแนวทางตัวเลขเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าให้เบิ่งเพิ่นซะก่อนงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะแอดก็เบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นจากช่องอื่นๆนำพร้อมนะคะ ก็เข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่มันเข้าตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ได้นัดกับแอดนะคะ ได้นัดหมายกันว่ามึงแล้วงวดหนึ่งแล้วงวดนี้จะเอาลงช่องของเจนางนำโชคเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าอย่าบ่ต้องใส่ชื่อจริงผมเด้อครับเพิ่นว่า ผมมาจากบ้านผืออุดรธานีก็เลยได้ใส่ชื่อว่าเซียนบ้านผืออุดรธานีเนาะค่ะเนาะ ตามที่จริงคลิปนี้แอดว่าจะลงแต่ตอนบ่ายพุ่นละบ่ายก็บ่มีเวลาก็เฮ็ดนั่นนี่นู่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ภารกิจ ก็ได้มาลงตอนแลงนะคะ ซึ่งตอนแลงก็บ่มีปัญหาสำหรับแอดนะคะ เซียนเพิ่นก็คือสิถามมึงคือกันนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามานะคะ ถ้าชอบใจก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะให้แอดมีกำลังแรงใจในการที่สิไปหาตัวเลขแนวทาง มาให้ท่านผู้ชมเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางแม่นๆ ตัวเลขแนวทางที่บ่หลายโตพี่น้องท่านผู้ชมซื้อแล้ว รับเงินปังๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่คือแนวทางตัวเลขของเซียนบ้านผือ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้มาติดตามนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังสักก่อน เดี๋ยวตอนท้ายแอดจะเอาภาพลงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเซียนบ้านผือนะคะ เพิ่นวิ่งเก้ากับสามนะคะ เพิ่นบอกว่าบนล่างเด้อแอด เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ วิ่งเก้ากับสาม เพิ่นก็บ่ได้เน้นตัวใดเพิ่นว่า มักซ้ำกันเพิ่นว่านะคะ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นให้มาเลย สามเก้าแปด สี่สามเก้า นะคะ เลขสองตัวก็มีหกชุด มีเก้าสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สามเก้า นะคะ เลขเซียนบ้านผือนี่จะแปลกๆกว่าหมู่นะคะท่านผู้ชม เออ มีตรงโต มีตรงหมู่อยู่ เก้าสองกับเก้าหนึ่งนะคะ อันนี้คือโต ตัวที่ตรงกับของของสำนักอื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ คือเก้าสองกับเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วก็ขอให้แคปหน้าจอเอาไปพิจารณาแนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะว่ามักตัวใดนะคะ เพราะว่าเลขของอาจารย์ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ ของเซียนบ้านผือนี่ก็บ่หลายตัว ก็จะมีวิ่งเก้ากับสามบนล่าง เลขสามตัวก็คือ สามเก้าแปด สี่สามเก้า เลขสองตัวก็จะมี เก้าสองเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สามสามเก้า นะคะ ท่านผู้ชมก็ไปกลับน้ำพร้อมนะคะ หรือท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นแนวทางพิจารณานะคะ หลายๆอาจารย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขเราสามารถนำไปเปรียบเทียบกัน ไปวิเคราะห์นะคะ ไปเฮ็ดการบ้านนะคะ เพื่อจะได้บ่ได้ซื้อหลายโตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บางคนเขาเจ้าที่มีความแม่นยำที่มีความสามารถในการสิวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขเขาเจ้าสามารถคัดได้เหลือสองคู่สามคู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ เอ่อ เฮาซื้อเฮาก็ซื้อสลากกินแบ่งกันได้หลายใบนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮามีเงินหลายขึ้นนะคะ ถ้าไปซื้อหลายโตมันก็บ่ได้เงินหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านผือ อุดร เซียนบ้านผือ อุดรเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็มั่นใจอยู่งวดนี้นะคะ แอดก็ว่ามั่นใจส่ำใดเพิ่นก็ว่ามั่นใจอยู่นะคะ ตามที่จริงนะอัดเสียงเพิ่นมาพร้อมเด้ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาเสียงเพิ่นลงเพราะว่าคุยกันสัพเพเหระนำพร้อมกับท่านผู้ชมก็เลยเป็นมารยาทของเฮาเนาะค่ะเนาะ เสียงบ่ บ่เป็นตะลงก็เลยบ่เอาลงนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แอดนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่เซียนใหม่มาใหม่ แต่เก่าขันมาใหม่ปังๆเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม คือเซียนบ้านผือ อุดรนะคะ เพิ่นเป็นเซียนที่มีความสามารถในการเฮ็ดตัวเลขแนวทาง ท่านผู้ชมก็นำไปหยิบจับนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับอาจารย์ผู้อื่นก็ได้หรือ สิเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นเลยก็ได้นะคะ นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลย แต่ตามที่แอดมักอยู่เดี๋ยวนี้แอดมักเก้าสองกับเก้าหนึ่งนะคะ ที่คิดมักแต่ว่าแอดก็บ่ทันได้เฮ็ดการบ้านดอก แอดก็ซ้อมๆมึงอาจารย์นั่นอาจารย์นี่อยู่บ่ทันได้เฮ็ดการบ้านนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮ็ดการบ้านสิ พิจารณาสิเว้าคุยกับท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ การซื้ออัน สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือซื้อหวยนี่ เราต้องวิเคราะห์เราต้องคำนวณพอสมควรเด้ค่ะ บ่แม่นซื้อสะซื้อซ้ายโลดนะคะ หรือผู้ใดที่ มีแนวทางตัวเลขก็โทรมาบอกแอดในเด้อค่ะ เพื่อจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แอดอาจจะมีตัวดีหรือท่านผู้ชมผู้อื่น เอฟ ซี ผู้อื่นทางบ้าน มีตัวดีก็มาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะคะ โทรมาหาแอดเลยได้ได้เด้อค่ะเด้อ หรือผู้ใดที่ เอ่อมีความสามารถในการคำนวณตัวเลขคักๆโอ้ยคักเด้อแอด ถูกทุกงวดว่าซั่นเอามาลงช่องแอดให้แหน่ค่ะ แอดจะขอเป็นสะพานบุญ ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะคะที่เป็นเซียนที่เป็นอาจารย์ ที่ เอ่อเก่งทางด้านตัวเลขเอามาลงเนาะค่ะเนาะแอดแอดขอเป็นสะพานบุญ เพื่อเชื่อมต่อกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเพิ่นจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการไปหยิบจับสลากกินแบ่งหรือการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลข จากสิบจากเศร้าตัวก็ให้เหลือหน่อยลงประมาณนี้นะคะ ผู้เอ่ออาจารย์ผู้เสี่ยงเขาเจ้าก็เฮ็ดมาคักอยู่ล่ะแต่ว่าก็บ่อยากออกหลายอย่างมันผิด บางราคาก็หย่อนตัว ถูกออกไปจังซี้นะคะท่านผู้ชม ก็เลยบ่กล้า แต่ว่ามีอาจารย์หลายอาจารย์ที่ ฟันตรงๆเลยในช่องแอดนี่ล่ะ เพิ่นฟันเน้นๆเลยเพิ่นบอกว่าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดคือถ้าได้ก็ให้มันได้กำไรไปเลยจังซี้นะเพิ่นว่า เพิ่นน่ะไปหาลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่ น่าสนใจนะคะ ที่แอดสนใจเดี๋ยวนี้คือเก้าสองกับเก้าหนึ่งนะคะของเซียนบ้านผือนะคะจักสิเดาถูกบ่ถูก เฮาให้เลขอยู่ อันทางภาคอีสานนะคะเนาะแต่เพิ่นไปออกอยู่กองฉลากนะคะ อันนี้ก็เสี่ยงพอสมควรนะคะแล้วแต่วาสนาเนาะค่ะเนาะ สวดมนต์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสวดมนต์ซอยกันนะคะ เฮาสิมีโชคมีชัยไปนำกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิป เซียนใหม่จากเซียนบ้านผือเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นก็บ่หลายโต เพิ่นเข้ามาแอดก็เป็นสื่อกลางก็ได้บุญได้กุศลนำกันค่ะ ท่านผู้ชมเอาไปซื้อถือก็ได้เงินนะคะ ไปกินไปทานต่อก็ได้กุศลนำกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ โชคหมานร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้มีแต่ความมั่งมีสีสุข ตลอดไปและตลอดกาลนะคะ ท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย